พระเอกมีสาวในห้องที่สนใจอยู่คนหนึ่ง นั่นก็คือคุณคิซารางิที่นั่งอยู่ข้างๆเขา แต่ว่าเขานั้นไม่เคยเห็นหน้าตาที่แท้จริงของเธอเลย เพราะว่าผมของเธอนั้นมันยาวจนบดบังใบหน้าเอ้ยเรามาปิดทำไมอะแต่ว่าพระเอกของเราก็อยากเห็นมากเพราะว่ามันข้องใจไงว่าใบหน้าที่แท้จริงของเธอเนี่ยสวยหรือเปล่าหรือเป็นยังไง มันก็เลยพยายามที่จะหาทำทุกวิถีทางแล้วก็รอคอยโอกาสดีๆ ที่จะแอบส่อง เพื่อที่จะได้เห็นใบหน้าของเธอคนนี้เนี่ยเฮ้ยเอามาแบ่งกันดู จนกระทั่งในวันที่พระเอกของเราได้มีโอกาสมาช่วยเธอทำความสะอาดห้องเรียน เขาก็เลยถือโอกาสถามว่าให้ยืมกิฟเอาไหมผมมันปิดตาเนี่ยกลัวจะทำงานไม่สะดวก แต่ถ้าไม่เอาเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยก็คิดในใจว่ากลัวว่าเธอเนี่ยจะมีปมด้อยหรือมีแผลเป็นอะไรหรือเปล่า ถึงเอาผมมาปิดแบบนี้ แต่จังหวะนั้นเองเพื่อนในห้องเนี่ยก็ดันเปิดหน้าต่างมาพอดีแล้วลมมันแรงไงก็เลยพัดมาตูมปรากฏว่าหน้าตาของคุณคิซารางิเนี่ยก็ตรงกับสเปคของไอ้หนุ่มผมทองเลยทีเดียว เพราะว่าพระเอกของเรานั้นก็ชอบสาวหล่อสวยคมอย่างนี้อยู่แล้ว และเธอก็ได้บอกว่าที่เอาผมมาปิดเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเธอเคยถูกบอกว่าหน้าตาเนี่ยน่ากลัวแล้วก็ดูดุก็เลยไม่อยากถูกเห็นหน้า แต่สำหรับพระเอกของเราเนี่ยเธอคือตรงสเปคเลย ชอบอยู่แล้วสาวหล่อ หลังจากนั้นไอ้ซาโต้หรือว่าพระเอกของเรานั้นก็มุ่งเลย มันไม่มีอะไรมาหยุดยั้งเขาได้ มุ่งหน้าเข้าหาอย่างเต็มระบบน่ารักกันไปหวานๆเลย และเราก็จะได้เห็นมุมหล่อของนางเอกที่ทำ damage ใส่พระเอกไปเต็มๆโอ้โห รวมถึงผมด้วย กับมังงะเรื่อง Kisaragi san wa Gankoukeikei หรือชื่อไทยก็คือยังไม่มีอ่ะเพราะยังไม่มีลิขสิทธิ์ที่ไทย